ครับ เอฟ ซี เสือหาญอีสานใต้ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้อยู่ที่สถูปพระเจดีย์กลางน้ำที่ฉะเชิงเทราครับ เราจะพา เอฟ ซี ไปดูกัน โอ้ลูกหมูลูกหมู อ้ายเดิน นี่นมเลี้ยงลูกหมู
โอ้โหอ้วนอย่างอ้วนเลยอ่ะ
ยกกระดกสูงสูง
ลูกหมู โอ้หมูกินนม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหมดเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง
<laughs> ดูสิครับ
แปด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 
ดูสิครับลูกหมูโอ้ยน่ารักมากเลย
ดูดิ
นี่นะครับนม
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวหมดจะสอบถ่ายยัง
<laughs> โอ้มันดูดแป๊บเดียวเอง
อุ้ยจะล่วงแล้วลูก
<laughs> แป๊บเดียวหมดขวด
อร่อยปะ อร่อยปะ
โอ้ <laughs> ลูกหมู
อุ้ยกินหมดขวดแล้วอ่ะ
ลูกหมูลูกหมู
อร่อยไหม โอ้ย
<laughs>
จะกินนมอะไรกันเอาไว้หมดกู
หมดขวดแล้วแป๊บเดียวหมดแล้วลูก
หมดแล้วค่ะ
<laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงพอเด้อ
โอ้ลูกหมูน่ารักมาก
นี่กี่ตัวคะเนี่ย ดูนู่นอีกสอง
สองตัว
มีกี่ตัวนะสองเหรอ
อ้าวขับกัดตาย นี่ร้านอาหารครับ
ผัดไทยค่ะ
ผัดไทย
ผัดไทยนะบ๊อบค่ะ
น้าบ๊อบผัดไทยครับโอ้โห สุดยอดครับ เยี่ยมมากเลย
ค่ะ
อืม
แวะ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 กินแวะแวะ
เลาะเลาะเลาะ
หมูให้นมหมู
เลาะทุกร้านอันนี้มันสถูปเจดีย์กลางน้ำนะครับเราจะมากราบไหว้
ขอพร
ก็สถานที่ ก็โอเคอยู่นะครับเป็นสายน้ำเดียวกับ เอ่อวัดหลวงพ่อโสธรนะครับแม่น้ำบางปะกงเหมือนกัน อ่านะครับวัด
เนี่ยเราอยู่ใกล้
วัดปากน้ำโจโลเมื่อกี้ที่เราไป
อ่าใช่นะครับดอกไม้ได้ดีครับชุดละยี่สิบบาททุกเทียนพร้อมกับไหว้บูชาต่างๆขอลาภขอพรใช่นะครับ
อ้าว มาเจอลูกหมูอีกแล้ว
อ๋อดูดเป็นปะเนี่ย
อ๋อ
มีปลาปล่อยนะครับปลาดุกปลาหมอมีเต่าอาหารปลา
อ๋ออันนี้ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่า
ครับ
แม่เอา บูชาดอกไม้สิ อืม
จะกลับอ่ะ
อืม เอาอาหารปลาไปให้ตรงไหนนะครับเนี่ย
เนี่ยครับปล่อยด้านนี้เยอะครับ
อ๋อ
ตรงนี้ครับปลาเยอะ
อืม
สะพานนี้ซิ่งไม่รู้นะรู้ซิ่งอ่ะ
พ่อพ่อจะปล่อยเอ้ยพ่อจะไอ้นี่ปะ
หืม
ปล่อยเต่าปะ
อ่าเดี๋ยวว่าจะแล้วทานไอศครีมนะครับฟรีวันนี้เลี้ยงฟรีครับไอศครีม
อ๋อไอศครีมฟรีมีไอศครีมฟรีเลี้ยงด้วยครับนู่น เนื่องในงานอะไรครับไอศครีมฟรี
ไม่ได้มีเรื่องอะไรครับตั้งใจว่าเรียกว่าวันพ่อวันที่ห้าเลยวันวันนี้
อ๋อเยี่ยมมากเลยครับคุณลุงเยี่ยมมากเลย นี่นะครับสถูปพระเจดีย์กลางน้ำ มาขอโชคขอลาภขอพรนะครับ
ครับ
ไป นี่อู้เต่า นี่ครับปล่อยเต่า แม่น้ำบางปะกง นี่ครับมาขอพรพระเจ้าตากสินมหาราช นี่ครับ บรรยากาศ พระสถูปเจดีย์กลางน้ำ แม่กลับไปก่อน ดูสิครับ ดูของที่เอามาไหว้ กราบไหว้นะครับไม่ใช่น้อยๆ วันนี้ ลูกได้มา กราบไหว้แล้ว ลูกจะมาขอพร ขอโชคขอลาภ ถ้าลูกมีโชคมีลาภก่อนใหญ่คนโตนะครับ ลูก พระเจ้าตากสินมหาราช พระสถูปเจดีย์กลางน้ำ โอ้ไก่ตัวใหญ่มากครับไก่ตัวนี้ เหลืองหางขาว นี่ครับโอ้โหลุงใจดีมากครับวันนี้ตั้งใจเลี้ยงกระติม วันนี้ลุงเลี้ยงกระติมครับ
จะดูไว้ที่บ้านเหรอ
ไหน
จะซื้อไปไว้ไหน
ไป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 
ไป
เนี่ยพ่อ
ตัก
ตัวเท่ากับเสือเลย
อ่า
ตั้งนานละ
อย่าหาทำ
<laughs>
อย่าหาทำ
นี่ลุงเลี้ยงกระติมนะครับในเนื่องในงานวันพ่อ
ทำไมพ่อใหญ่
<laughs> เอาพ่อกับแม่ไม่กินเหรอ ไปนู่นแล้ว
พ่อแม่ไป
ถ้ารีบ
เขาเดี๋ยวเขาไปเจอที่ร้านอาหาร
เอาร้านไหนไปถูกอ่ะ
ถูกก้อนไปเป็น
ไปพ่อยก
ก้อนไปมาจาก
เดี๋ยวกินติมก่อนครับลุงเขาตั้งใจเลี้ยงกระติมละ
คนพื้นที่นะ
อู้ปาร์ตคนพื้นที่
ครับ
อ่ะไม่ให้ให้แม่ก่อนให้พ่อก่อน
มา
สิบบาทครับ
ฟรีก็ยังว่าฟรี
ของฟรีครับลุงก็ตั้งใจเลี้ยง
แล้วผมเก็บตังค์ให้ครับ
ที่สถูปกลางน้ำพระเจดีย์
สิบบาทครับสิบบาท
บางค้า
ได้มาอะไรนะทำบุญขอพร
ฟรี
มาทำบุญขอพรครับกราบไหว้ พระเจ้าตากสินมหาราชกระติมฟรีลุงก็มีน้ำใจเลี้ยงครับวันนี้
สิบบาท
อืม สุดยอด ขอบคุณมากครับคุณลุง ขอบคุณมากครับ วันนี้ลุงเขาเลี้ยงกระติมครับ
อ่าเชิญนะครับทานไอศกรีมได้นะครับเชิญกันได้นะครับ
ในงานวันพ่อครับกระติมเลยลูกแล้วกระติมฟรีลูก อืม เป็นไงครับ แล้วถูกหวยมาที่หนึ่งจะมาตั้งให้เต็มเลยอ่ะตรงเนี้ย นะ ถูกหวยมาที่หนึ่งจะเอาไก่มาตั้งให้เต็มเลย อร่อยมากครับสติม
เต็มอร่อย
อืม ลุงตั้งใจเลี้ยงแล้ว ในวันวันพ่อ ลูกหมูลูกหมู สะอาดมากครับหมู อืม
นึกว่าจะเอานมมาป้อนเลย
ไม่ได้ลูกกินไม่ได้ ฮะป้อนป้อนป้อน
มา
ขวดเท่าไหร่ครับ
ตัวยี่สิบ มา น่ะเดินตามแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อืม
ครับ ขอบคุณครับเอาเลยครับ
วันนี้จะป้อนนมหนู หมู
<laughs> ขวดไหนก็ได้ครับ
มาลูกมา มามาอืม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 อ่าวันนี้เลี้ยงลูกครับเลี้ยงลูก
ถ่ายรูปไว้ดูถ่ายรูปไว้ดู
ลูกแฝด ลูกแฝดครับ
<laughs>
โอ้น่ารักมากเลยดู
ถ่ายรูปไว้ดู
น่ารักน่ารัก
จบคลิปนี้
นี่น่ารักมากเลย ครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็จบไว้เข้าที่ลูกหมูนะครับดูดนมสองตัว
<laughs>
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่องเสือหาญอีสานใต้ครับ สวัสดีครับ